เฮ้ยให้เห็นหน้าไอ้บูมหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเขามึน
ผมจะโดน
บูมบูม
เดี๋ยวเขาโดนแจ้งตำรวจจับ
บูมครับพี่บูม
สวัสดีสวัสดีหน่อยบูม
บูมรักนายแฟนคลับหน่อยตอบ
ไอโอไม่ไม่เก่งเหมือนเมื่อกี้อ่ะ ไม่เก่งนะมึงไม่ค่อยเก่งเหมือนเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้ไผ่พูดหน่อยดิ
เขาถามว่าพี่บูมหายไปไหน อยู่อยู่ในอยู่ในเตาอะพี่บูมพี่บูมอยู่ในเตาอะ พี่บูมกลายเป็นเนื้อย่างไปแล้วครับ
จริง
บูมมึงเอากลับไปเหอะจริง
จริง
อย่าให้พวกกูต้องโง่มาก
นี่ครับพี่บูม
มาเพื่อนน่ารักดีนะคะ โหวตที่หนึ่ง เพื่อนเพื่อนหล่อจังเลยไหน มีคนเมนด้วยเหรอ พี่บูมขอว้าเพื่อนหน่อยเพื่อนพี่บูมหล่อมาก
กูแปะไอ้ไผ่กับไอ้โอมแน่
กูแปะแล้วกูแปะแล้วแอดภูมิปาร์ตี้อ่ะ
ไม่แต่มันต้องมันต้องพิมพ์คอมเมนต์ด้วยมันต้องพิมพ์คอมเมนต์ด้วย
พิมพ์เลยพิมพ์เลยเร็ว
สวัสดีเจน
เร็วเร็วแอดภูมิปาร์ตี้ เฮ้ยเอาหมดเลย แปะต้นแปะต้น
เรียบร้อย อะไร
แปะต้นแปะต้น
ไม่เอา
เฮ้ยเอาดู
สวัสดีครับกินบุฟเฟ่ต์อยู่ครับ
P A L M P S M
ปาล์ม พี เอส เอ็ม อ่ะ
มีบอร์ดเพราะว่าบูมไอ้นี่
เขาบอกว่าปักให้หมดสี่ลูก
แบบหน่วยงานหน่วยงานแฟนคลับแบบ
เพื่อนพูดเก่งนะเนี่ยเพื่อนพูดเก่งบูมพูดไม่ทัน
รู้เก่งเนี่ยเพื่อนไม่ได้พูดเลย
ไอ้บูมเอาได้แล้ว ได้แล้ว นี่นี่เปลี่ยนเป็น R P S M
แองเจิลมา สวัสดี สวัสดีแองเจิล
มีใครบ้างคะ
เฮ้ยมันเดี๋ยวมันส่งถึงพรุ่งนี้แล้ว เอาของ
ไปแล้วทุกคนกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบาย